สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจที่จังหวัดราชบุรีนะตอนนี้ขี่รถจากจังหวัดชัยนาทนะครับกับไปราชบุรีเพื่อจะไปหาแหวนทองนะครับพอดีพี่เขาทำหายตอนปิดน้ำเข้านา ประมาณสักสี่เดือนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าหายตรงไหนกันแน่ก็คงต้องไปรอลุ้นรอติดตามชมก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
หายตรงเนี้ยนะ
เออ
เนี่ยมันหายแถวนี้
มาถมตรงนี้แล้วตรงไหนอีก
ถ้าหมายถึงอะไร
ที่เราปิดน้ำอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็เดินไปตรงต้นมะพร้าวนู่น
ครับ
แล้วพี่ก็เดินมาทางนี้
อ่า
แล้วก็เดินตรงไปนี่แค่นั้นแหละ
แต่ถมปิดน้ำมีแค่ตรงนี้
พ่อปิดน้ำมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย นี่ช่องนี้ นี่ช่องนี้
เออไปหาช่องนู้นก่อนก็ได้
นี่แล้วก็ นี่แหละเดินมาสุดแค่นี้แหละช่องนี้แหละช่องน้ำอะแล้วมันจะมีตรงกลางตรงนี้เลย
อ๋อ
นี่มีแค่นี้เองเดินแค่นี้เองไม่ได้เดินเยอะแล้ว
ครับไอไอเอามือปิดน้ำก็คือล้วงดินมาปิดน้ำตรงนี้ด้วยด้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ยมืออย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ควักดินตามเนี้ย
โอเค
อืม
อืมก็ไม่น่าจะลึกนะ
เหรียญ
เหรียญ เหรียญอะไรวะ
ดา เจอเหรียญไหนดูดิ
ห้าบาท
ตังอะที่ที่มันร้องอะโอ้
ห้าบาท
ร้องจนได้ฮะจนเจอ
ต้มปลาตกให้หมดไป ระวังตกนะ ตกที่เลนนะอ้วนนะ
เสียงใกล้เคียงด้วยนะ
ฮะ
เสียงเหมือนคล้ายๆเลยไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แล้วไม่ลึกด้วย จะใช่แหวนไหม
ใช่ โอ้
มาอยู่นี่ เห็นไหมบอกแล้วว่าจำผิด
<laughs> ว้ายไปให้อาเลย ไปให้อาดูเลย
อยู่คนละล่องเลย
อยู่คนละร่องเลยโถจำผิด
คนละล่องเลย
มันอยู่ร่องไหนอะ
ล่องสุดท้ายนู่น
ลานู้นนะ
เฮ้ยจริงดิ
นู่นล่องสุดท้ายนู่น ไม่เกี่ยวกันเลยล่องนี้
เออขอบคุณค่ะไม่แต่ว่าเดินนะเดินแค่แถวนี้ไงใช่
ครับ อ๋อเดินแค่นี้ แต่ไม่แต่ล่องนู้นไม่มีนะ
ไม่เคยไปฟักร่องนู้น
อ้าวมันไปได้ไง
ก็งงมากเลยมันไปยังไงอะ
โน่นอยู่ร่องนู้นไปเองก็มันไปไปทำมันแหละไม่ต้องไปช่วยใคร
พี่เดี๋ยวถ่ายรูปกันนู่นเลย
โอเค